อ้าวพร้อมกันยังจ้า เชิญนั่งจ้ะ
เชิญนั่งจ้ะ
อย่าพายืน
เปล่าหากินนั่งลูก
ทุกท่านที่เข้ามาชมในเพจไลฟ์ของ watthamwng วันนี้ก็โมทนาไปร่วมกันกับคณะสงฆ์ watthamwng และศิษยานุศิษย์หลวงปู่ฝันไปพร้อมกันนะจ๊ะ
วันนี้
ตั้งนะโมสามจบจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมัฏฐาโม
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ
ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ
พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมัฏฐาโม
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ
ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ
พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมัฏฐาโม
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ
ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ออกชื่อนามสกุลของตัวเองจ้ะ ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ในการปล่อยปลา
การปล่อยปลา
และสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เป็นกุศล
เป็นกุศล
เพื่อให้เป็นที่พึ่ง
เพื่อให้เป็นที่พึ่ง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
แก่เจ้ากรรมนายเวร
และศัตรูของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ศัตรูของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่เคยได้ล่วงเกินไว้
ที่เคยไว้ล่วงเกินไว้
ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี
ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ท่านจะอยู่ณภพใด
ท่านจะอยู่ณภพใด
ภูมิใดก็ตาม
ใดก็ตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ความเป็นอิสระ
ให้ความเป็นอิสระ
และให้ชีวิตแก่ท่านทั้งหลาย
ให้ชีวิตแก่ท่านทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะช่วยให้ท่าน
จะช่วยให้ท่าน
พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความทุกข์
และความเดือดร้อน
และความเดือดร้อน
พ้นจากการถูกเขาประหาร
พ้นจากการถูกเขาประหาร
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้รับผลบุญนี้
ได้รับผลบุญนี้
แล้วโปรดอโหสิกรรม
แล้วโปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
และอนุโมทนาบุญ
และอนุโมทนาบุญ
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมีแต่ความสุขเถ
จงิมีแต่ความสุขเถิด
ด ตัวที่เป็นที่พึ่ง
ตัวที่เป็นที่พึ่ง
ขอให้นำความสุข
ขอให้นำความสุข
และโชคลาภ
และโชคลาภ
มาให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตัวที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร
ตัวที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร
และศัตรู
และศัตรู
จงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศก
จงนำความเอาสัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพโรคสัพพภัย
สัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
พระข้อปีพระข้อเดือน
พระเคราะห์ปีพระเคราะห์เดือน
พระข้อวันทั้งหลาย
พระเคราะห์วันทั้งหลาย
จงสลาย
จงสลาย
มาลายหายไป
มาลายหายไป
ออกไปจากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ออกไปจากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขอให้แม่พระธรณ
ขอให้แม่พระธรณี
ี แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
พระยานาคราช
พญานาคราช
ปู่พญายมราช
ปู่พญายมราช
จงมาเป็นสักขีพยาน
จงมาเป็นสักขีพยาน
รับทราบในกุศล
รับทราบในกุศล
เจตนาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจตนาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และคุ้มครองชีวิตสัตว์
และคุ้มครองชีวิตสัตว์
ป่าทั้งหลายให้ปลอดภัย
ป่าทั้งหลายให้ปลอดภัย
จนกว่าจะสิ้นอายุขัย
จนกว่าจะสิ้นอายุขัย
ด้วยอำนาจกุศลผลบุญนี
ด้ว้ยอำนาจกุศลผลบุญนี้
จงสะเดาะเคราะห์ร้าย
จงสะเดาะเคราะห์ร้าย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้กลายเป็นด
ให้กลายเป็นดี
ี มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
สำเร็จสมหวัง
สำเร็จสมหวัง
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
มีความเจริญก้าวหน้า
มีความเจริญก้าวหน้า
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
และขอให้ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขอให้ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงแคล้วคลาดโพยภัย
จงแคล้วคลาดโผยภัย
พิบัติทั้งปวง
วิบัติทั้งปวง
กิจการการงานสิ่งใดๆ
กิจการงานใดการใด
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ทุกๆประการ
ทุกๆประการ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
สภาพร่างกายแข็งสมบูรณ์
ศัตรูหมู่มารร้าย
ศัตรูหมู่มารร้าย
ขอให้วิบัติหายไป
ขอให้วิบัติหายไป
ขอให้มีโชคมีลาภ
ขอให้มีโชคมีลาภ
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
เหลือกินเหลือใช
เหลือ้กินเหลือใช้
ขอเดชอำนาจ
ขอเดชอำนาจ
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
ทั้งพระสมุทธาวารี
อะทั้งสมุททาวารี
จงมาบันดาลดล
จงมาบันดาลดล
ให้สมประสงค์
ให้สมประสงค์
แล้วมาบำรุงรักษา
แล้วมาบำรุงรักษา
ซึ่งตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
คุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ปราศจากโรคภัย
ให้ปราศจากโรคภัย
อันตรายต่างๆ
อันตรายต่างๆ
ทั้งศัตรูหมู่ร้าย
ทั้งศัตรูหมู่ร้าย
ก็ให้พ่ายแพ้อำนาจ
ก็ให้พ่ายแพ้อำนาจ
ดุจดังพญามาราธิราช
ดุจดังพญามาธิราช
แพ้อำนาจด้วยพระบารม
แพ้อำนาจด้วย
ี
บารมี
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ทั้ง30 ทัศ
ทั้ง30 ทัศ
และอัปมงคลทั้งปวง
และอัปมงคลทั้งปวง
จงสลายไป
จงสลายไป
ณ บัดนี
ณบัดนี้
้ โดยฉับพลันเถ
โดยฉับพิลันเถิด
ด ฉะนั้นแล้ว
จากนั้นแล้ว
ขอเดชานุภาพ
ขอเดชานุภาพ
พระไตรรัตนาธิคุณ
พระไตรรัตนาธิคุณ
อิอาดุลเทพ
อิอาดุลเทพ
พยมหิตศักดิ์
พระ
ทั่วสากล
ทั่วสากล
จงบันดาลดล
จงบันดาลดล
อภิบาลรักษา
อภิดานรักษา
ซึ่งตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ประกอบด้วยความสุขความเจร
ให้ปิระกอบด้วยความสุขความเจริญ
ญ ทั้งทรัพย์สมบัติบริวาร
ทั้งทรัพย์สมบัติบริวาร
ยศถาบรรดาศักดิ์
ยศถาบรรดาศักดิ์
ให้ปรากฏเกียรติคุณสุนทร
ให้ปรากฏ สุนทร
อำนาจสรรพสิ่ง
อำนาจสรรพสิ่ง
ที่มุ่งมา่ปรารถนา
ที่มุ่งมา่ปรารถนา
จงสำเร็จสมประสงค์
จงสำเร็จสมประสงค์
โดยประสิทธิ์ทันท
โดยปีระสิทธิ์ทันที
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอคำว่าไม่ม
ขอีคำว่าไม่มี
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ไม่สมปรารถนา
ไม่สมปรารถนา
จงอย่าปรากฏ
จงอย่าปรากฏ
แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว
ของข้าพเจ้าและครอบครัว
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้เข้าถึง
ให้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบัน
ในชาติปัจจุบัน
นี้ด้วยเท
นี้ด้วยเทิด
ิด นิพพานัง
นิพพานัง
ปะระมังสุขัง
ปะระมังสุขัง
นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งสาธ
สาธุุ อ้าวพร้อม
ไปขอลูกมัน
แล้ว
แก้ถุงเลยจ้า
ขึ้นเหล็กอะ
ตรงอะไรนะ
คุณโยมก็โมทนาไปด้วยเลยนะที่อยู่ในไลฟ์เพจเนี่ยนะ
ไปไหนวะ
ภาพและเสียงอาจจะไม่คมชัดต้องขอประทานอภัยด้วยนะ
เติมตรงนี้ใจมันก็มาหา
เนี่ย
คนท่าอาจารย์นะ
แล้ว
ใช่ สอง
อ้าวพระคุณเจ้านี่มนต์ชัยันโตนะ
ใช่อันโตแล้ว คือก็น้ำ
เอายังเอายัง
เดี๋ยวให้ปล่อย
เดี๋ยวตอนเขาปล่อยอะเขาใช้ยันโต
เดี๋ยวปล่อยถุงด้วยชัยันโตเลย
เดี๋ยวเข้าทีวีก็
ไปเข้าทางนู้นเข้าไร
นี่ขายไหลนี่อยู่นี่อ้าว
โนเขาไปกองลังโนไป
อยู่หลังนู้นนะโหย
นั่งกับเจ้าโน
มา
อ้าวพร้อม
โกนำซี
เอาอะไรวะเนี่ยอะไรเหรอ
เอา
ไม่ได้อะไร
คือโอ้ยอย่าบังเลยนังไง
หนังมาหนังมา
คือคนนังเนี่ยเอาเท้าลองอะ
ครับกำลัง มา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
มาเลยมานั่งเลย
ผมเปียกผมเปียกผมพูดครับเอาเลย
นั่ง
เอา อันนี้เอาเลย
ตังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังกะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปกะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคัมปโตปโมทเทสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิสังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานพันตเต ปาทาขิเน
ดีอะไร
ไป
ไม่รู้เนาะเห็นสามบท
อ๋อหนูทำสามรอบ รอบเดียวพอ
อ่ะคุณก็อย่าบังไรครับใครจะดูปล่อยปลาครับ ก็อย่าบังไรครับ FC ดูปล่อยปลา
สวัสดีชาวโซเชียลแคมป์
ดูปลาไหลแท้ละ ดูปลาไหลแท้ละ
ดู
ไปวันไหนเนี่ย
เคยเห็นพระร่วงไง คนพี่เคยเห็นพระร่วงไง
เคยปลาแพ้ครับ
พี่พิมพ์เคยเห็นพระร่วงป่ะ
ไอ้ก็
ตรงนี้ ไปแจ้คนป่วย คนป่วยไปไหนผมว่า เจ๊พูดเตียงไปวันนี้
ไปทางมาห้วยซักครับ
วันนี้เนี่ยก็มาขึ้นเลย
เดี๋ยวผมนู้นแหละไปวัดปลาแพ้ก็ถวายสังฆทาน
เข้าไปไหนนะวัดละแผล
ยังมี
ไปไหนนะ
ชุนี้เด็กรถ
บาบาตาบาตา
ตายเป็นยัง
น่าจะตาย
ผมเปียกมาเลย
เว้ยกูก็มาใครอ่ะ
ไปคมน่ะลอยนะ
ผมส่งมาละ
ที่ลอยนะจะใต้ ใต้ที่ลอย
ไป
ได้เป็นเยื่อเป็นเยื่อ เขาสละให้อยู่ สละเป็นเยื่อให้
หยุดไหลเลยไหมครับ
ต่อเลย
บอกว่าอะไรครับ
เดี๋ยวไปต่อเจ้าไอ้มาสังฆทาน
เดี๋ยวไปต่อถวายสังฆทานนะจ้าโยม
ตามไปนะโยมตามไปนะ
เดี๋ยวตามไปนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับ
จ้าสาธุโยมสำเร็จแล้วบุญ
หยุดไหน
สำเร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะโมทนากับโยมด้วย
คุณแมนหยุดไลฟ์ไงวะ
วัดตาเรืองาม
ไปวัดไหน
วัดบรรพตาเรืองาม ตาเรืองามเรียบร้อยแล้วจ้าคุณโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมโมทนาบุญกันมานะ
ครับ
ตอนนี้ได้ปล่อยเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วขออนุโมทนากับโยมทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ พออยู่วัดปะครับ เดี๋ยวผมไปถวายตั้งทานหน่อยนะ ได้ปะพอ ครับเนี่ยผมกำลังออกไป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ ทำไมปิดไม่ได้วะ
เน็ตก็อาจารย์
เออนะ นี่กำลังช้า